เอาล่ะสวัสดีครับผม Super Gumball Funner Music นะครับวันนี้กันในเกม SkipWork EP2 นะครับแต่เมื่อกี้มาจากตอนที่แล้วนะครับโอเค แต่เมื่อกี้อะไรเกิดซับซ้อนไปดูกันเลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง วันที่13โอเคแต่ไปที่หาหอยนางรมให้เจอ ต้องใช้ผัดหวี นี่ลองดูเดะ เอ๊ะ เวน วันที่13ต้องใช้ พัดหวีไว้ ปิวปิวปิว อุ้ยหาวิกไม่เจอ นี่หาวิกตอนที่เดี๋ยว นี่ใส่ นี่โอ้เย่ ฮ่าฮ่า แหม โอเควันที่14นี่อะไรไอเมื่อกี้ไอชี้อะไรอยู่ไปดู อุ้ย ฮ่าฮ่า เวรกรรมสุดๆเลย วันที่14ต้องเอาหาลูกโป่ง หาลูกโป่ง นี่ใส่กันใส่กันใส่กันเลย ร้อยสุดๆอุ้ยอะไรอยู่บนท้องฟ้านี่วะ ต่อไปวันที่15มีอะไรเนี่ย ต้องมีเอานี้ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าแจะจับเอา วันที่15นี่ดาวแบบนี้ไง นี่ โอ้ย เด็ก อุ้ยเสียยิ้ม <laughs> วันที่16เดี๋ยวต้องเอาใส่ โกนนี้ อุ้ยอะไรวะ <laughs> ให้ตายให้ตาย วันที่16นี่ต้องใส่โกนหนวดยังไง ตัดขน ลองซ่อนดูเอาแวบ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  เว้ย วันที่16ต้องใส่ไอ้โกนเนี่ยนี่ไง นี่ โกนนี้ ซ่อนนี้แหละโอเค เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย วันที่17ต้องหาคนลงหายเจออุ้ยตายตกลงเลย วันที่17นี่อะไรเนี่ย ต้องใช้นี้ ต้องใส่ชุด นี่ นี่ นี่ไงล่ะไปไปไป <laughs> เหมือนจราจรเดี๋ยววันที่18ต้องหาให้เจอแบบนี้ เดี๋ยว จะใช้คอนทุบ นี่ทุบเลย อุ้ย อ่านหนังสือการ์ตูนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> วันที่18นี่เดี๋ยว นี่โอเค ทุบเลย เอาละนี่ โอ้เย่ <laughs> สุดยอดเลยวันที่19ต้องหานี่ อุ้ย เฮ้ยแอบไปชี้ที่ไหนอีกแล้วโอ้ยให้ตาย วันที่19นี่ ต้องซ่อนยังไง นี่ต้องใช้ให้กุดนี่ อุ้ย เว้ยเวรกรรมวันที่19นี่ต้องใช้นี้ เอาผลัว แล้วซ่อนนี้ นี่ อุ้ยเยี่ยมเฮ้อ557เลยล่ะวันที่20นี่ก็หานี่ไง เอา เฮ้ยให้ตายวันที่20ต้องเอา เดี๋ยว ต้องเอาใช้กล้วย นี่ เราลิงมา จากนั้นก็แชร์ นี่ไง อุ้ยเห็นจ้องนานมาตลอดวันที่21ไปที่ทะเลนะไม่อะไรใส่กางเกงในเนี่ยนะเดี๋ยว ต้องใช้ขวดนี้ ซ่อนดู อุ้ยฟาดหัว วันที่21ต้องใช้ให้ขวดนี้ เดี๋ยวเอา สาหร่าย เราไปฟังดูดี ฮะ โอ้โหอะไรเทศสนขนาดนั้นนะเดี๋ยววันที่21ต้องใช้นี้ ให้พลัวนี่ไง ต้องเอาสาหร่าย นี่ไงวางสาหร่าย นี่ เยี่ยมโอ้โห วันที่22ต้องหาศิลปะดูดิ เอ๊ะเดี๋ยว เฮ้ย วันที่22ต้องหาซ่อนไหนดีนะ ตาไปตกปลา นี่ ไงล่ะ หาวิ่งนี่ไง นี่เดี๋ยว ตาเอาเก้าอี้ นี่ใส่ โอ้เย่ เฮ้แม้เหมือนโมนาลิซาแบบนี้ขนาดนั้น วันที่23ต้องเอาที่ไหนดีอ๋อตรงนั้นมีปืนแบบนี้ด้วยก็มันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย ลองงี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดยให้จับปืนวันที่23นี่เราเอาปืนอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มั้ง วันที่23จะเอานี่ไง ยกยกยก เยี่ยมเลย อุ้ย เดี๋ยว พาเท่ๆอะไรวันที่23นี่ ดึงเลย เยี่ยม ซ้อน โว้โหเสร็จสมบูรณ์เลยล่ะ <laughs> วันที่24เนาะกำลังงานไม่เสร็จอยู่ เดี๋ยวเข้าใจ แล้วก็เหนื่อยมากๆ โว้ย หลังจากนั้นมันก็เหนื่อยไปทั้งตัว เราเอามอเตอร์ไซค์ ยังไง ให้ไปคนไปส่ง เอาละขับดีๆ โอเคแล้วก็ ไม่ได้ไปที่ มาหาเจอเลยสักนิดเลย แต่รู้ว่านะเนาะ อุ้ยโดนปล้น อุ้ยเฮ้ยตายเหอะ เอาละข้าไปก่อน โอเค สมบูรณ์แบบแล้วเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณด้วยช่วยกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กระดิ่งให้แจ้งเตือนแล้วครับแล้วคลิปเจอกันใหม่สวัสดีครับ